สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง การพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับหลักกฎหมายละเมิดค่ะ หัวข้อที่เราจะมานำเสนอมี 3 หัวข้อดังนี้ 1. ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต 2. ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 3. ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม หัวข้อที่ 1 ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ ซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมหมายถึง สภาพคุณงามความดีและความถูกต้อง ซึ่งบุคคลควรยึดมั่นไว้เป็นหลักการในการปฏิบัติตนจนเป็นนิสัย ความประพฤติดีงามเพื่อประโยชน์แก่ตนและสังคม ซื่อสัตย์สุจริต หมายถึง ความประพฤติตรงและจริงใจไม่คิดทรยศคดโกง หรือหลอกลวงผู้อื่น มีความสุจริตทั้งกาย วาจา และจิตใจ จริยธรรม หมายถึง กฎเกณฑ์ที่เป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ในสิ่งที่ดีงาม เหมาะสม และเป็นที่นิยมชมชอบหรือยอมรับจากสังคม เพื่อความสันติสุขแห่งตนเองและความสงบเรียบร้อยของสังคม ตัวอย่างเช่น มาตรา 420 ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหาย ถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี ท่านว่าผู้นั้นทำการละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น การกระทำตามมาตรานี้นะคะ เป็นการกระทำที่ทำการละเมิดทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนได้รับความเสียหายถึงแก่ชีวิตหรือร่างกาย ผู้กระทำความผิดได้ขาดความตระหนักในคุณค่าของบุคคลอื่นทางด้านคุณธรรม จริยธรรม และซื่อสัตย์สุจริต จำเป็นต้องให้ค่าสินไหมทดแทนในการกระทำของตน หัวข้อที่ 2 ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ความมีวินัยตรงต่อเวลาหมายถึง กฎระเบียบ กฎเกณฑ์ ข้อบังคับสำหรับควบคุมความประพฤติทั้งกาย วาจา ใจ ของคนในสังคมให้เรียบร้อยดีงาม เป็นแบบแผนอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ร่วมกันด้วยความสุข ความรับผิดชอบหมายถึง การมีความมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่การงาน ให้บรรลุสำเร็จตามความมุ่งหมายยอมรับผลการกระทำนั้น และพยายามปรับปรุงการปฏิบัติหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น มาตรา 430 ครูบาอาจารย์ นายจ้าง หรือบุคคลอื่น ซึ่งรับดูแลบุคคลผู้ไร้ความสามารถอยู่เป็นนิจก็ดี ชั่วครั้งคราวก็ดี จำต้องรับผิดร่วมกับผู้ไร้ความสามารถในการละเมิด ซึ่งเขาได้กระทำลงในระหว่างที่อยู่ในความดูแลของตน ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นนั้นมิได้ให้ความระมัดระวังตามสมควร การกระทำเพื่อการละเมิดตามมาตรา 430 ซึ่งเป็นการทำละเมิดของบุคคลผู้ไร้ความสามารถที่อยู่ในความดูแลของตนนั้น จำต้องรับผิดร่วมกัน ถึงแม้ตนจะไม่ได้ทำการละเมิด เพื่อรับผิดชอบในหน้าที่ของตนไม่ให้ขาดความมีวินัยและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม หัวข้อที่ 3 ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม ภาวะผู้นำ คือการที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือมากกว่าพยายามใช้อิทธิพลของตนหรือกลุ่มตนกระตุ้นชี้นำผลักดันให้บุคคลอื่นหรือกลุ่มบุคคลอื่นมีความเต็มใจและกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆตามต้องการโดยมีความสำเร็จของกลุ่มหรือองค์กร ผู้ตามคือผู้ปฏิบัติงานในองค์กรที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชามาปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ ตัวอย่างเช่น มาตรา 425 นายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิด ซึ่งลูกจ้างได้กระทำไปในทางการจ้างนั้น การกระทำละเมิดนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดชอบกับลูกจ้าง เมื่อนายจ้างมีภาวะเป็นผู้นำแล้ว นายจ้างก็ต้องเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆร่วมกับลูกจ้าง เพื่อรับผิดชอบผลในการกระทำที่เป็นไปตามทางการจ้าง